สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นโอสคูลายไฟนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้มี สอง รุ่นนะ แล้วก็หุ้มข้อด้วยนะครับ หุ้มข้อผมทำเอาไว้ให้แล้วนะ อ่า ตัวนี้เป็นโอสคูนะครับ ก็คือเหมือนเดิมหัวนะครับ จะเป็นหนังกลับนะครับ หนังกลับจะล่ากมาตรงที่สายนะครับ แล้วก็ตรงส้นเป็นหนังกลับนะครับ ทุกรุ่นเลยนะ ถ้าเป็นโอสคูนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นผ้าเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ก็แวนนะครับ ไม่มีป้ายห้อยแล้วนะครับ บางรุ่นมีป้ายที่พื้นเลยนะครับ ป้ายห้อยเลิกผลิตแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ลายไฟขาวดำนะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้ของแท้ผลิตครั้งเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ สนใจรีบซื้อนะครับ เพราะว่าส่วนมากเจอเยอะครับ หมดแล้วเหรอครับ หมดแล้วเหรอ อะไรประมาณนั้น อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ สามพันหนึ่ง นะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ หรือดูแบบได้ที่ไลน์นะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับ ร้านกรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ทางร้านรับสั่งสินค้านะครับ Nike Adidas นะครับ New Balance นะครับ ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับ อ่า ก็ Converse Vans ยังขายอยู่นะครับ ก็ดูแบบได้ที่ไลน์นะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับ จะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ทุกแบบเลยนะครับ รุ่นที่ไม่มีขายแล้วก็พอหาให้ได้นะครับ สนใจรุ่นไหนแบบไหนก็ทักมาได้เลย Nike Panda รองเท้าเด็กก็มีนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยไซส์เด็กเลยนะครับ ก็มีทุกรุ่นนะครับ Converse กับ Vans ก็มีตัวใหม่ๆก็มีนะครับ ดูที่ไลน์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ อ่า ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ได้มาวัสดุดีมากนะครับ ดูได้ที่ TikTok นะครับ หรือไม่ก็ที่ YouTube ก็มีนะครับ ชื่อเดียวกันเลยกร Converse Vans นะครับ อ่า โปรโมชั่นก็มีที่ Shopee ก็มีนะครับ ที่ ไลน์ ก็มีนะครับ หรือไม่ก็ที่ Facebook ร้านกรนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ